ก่อนเพื่อนรับชมคลิปเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องไว้ผมด้วยนะ แล้วผมก็ไปกลุ่มพูดคุยครับเพื่อนครับ ชื่อกลุ่ม Lucky Time นะ เป็นกลุ่มพูดคุยของเรานะครับ แบบว่าประมาณว่าเพื่อนเล่นเกมไหนแจกแตกดีหรือว่าเล่นสูตรเทคนิคอะไรยังไงก็จะไปบอกกันนะ แนะนำกัน หรือว่าใครโดนเกมไหนมานะ แบบว่าแข็งปักเลยครับเพื่อนครับแบบว่าปักปักเลยอย่างเงี้ยก็จะมาเตือนกันนะเออให้เลี่ยงเลี่ยงนะไปเกมอื่นประมาณนี้ใครอยากเข้ากลุ่มพูดคุยเล่นนะไปเปียกันก็ใต้คอมเมนต์นะครับปักหมุดไว้แล้วครับเพื่อนครับ เข้าฟรีนะ ชอบจริงคำว่าฟรีเนี่ยอย่างวันนี้ฟรีเกมมาขอเห็นหน่อยเพื่อนครับ เอาทุนมาที่สองพันนะ เออ ขอเห็นหน่อย ฟรีเกมมา เปิดไปเลยครับเพื่อนครับ เอา bet ยี่สิบก่อนนะ เมื่อกี้แม่งเข้า bet ยี่สิบภาคแรกไปแบบเข้าฟรีไปแม่งได้สามสิบบาทแบบเจ็บจี๊ดเลยเพื่อน คือหน้ากูยังชาอยู่เลยอ่ะแม่งโอ้อย่างเซ็งดูแม่งเข้าแล้วแม่งทำแบบภาคแรกภาคแรกอย่างอย่างแข็งแล้วดูภาคสองนะเพื่อนนะภาคสองจะมาไหมเอามาแค่ เอามาสองพันเลยอะมาสองพันขอแตกสักนิดสักหน่อยวะเพื่อน ให้ได้เคี้ยวหน่อยภาคหลังมาแล้วนี่แม่งเติมอย่างเดียวเลยอะเพื่อนคือมึงจะแบบว่าแดกอย่างเดียวเลยอะมึงไม่ให้เคี้ยวหน่อยหรอ มาดีๆโอ้ยเพื่อนแต่แม่งว่าวแบบแม่งทรงแม่งมาเหมือนภาคแรกเลยวะเพื่อน คือแม่งแม่งว่าวว่าวอ่ะแม่งดูดดูดอ่ะเอาแล้วกู ลงคลิปแบบว่าโดนอีกแล้วนะผมพักหลังนี้เนี่ยโดนอย่างเดียวเลยอ่ะมาเพื่อนดีๆขอสักทีนึงก่อนมาเพื่อนมาโอเค อันนี้ก็แบบว่าปล่อยพันหมุน auto ไปเลยนะเพื่อนนะแบบว่าไม่มีสูตรแล้วนั้นนะวันนี้เทคนิคอะไรไม่มีครับเพื่อนครับมาลองแบบปั่นเลยแบบว่าเช็คไลน์หน้าเกมนะถ้ามันแข็งก็เดี๋ยวไปบอกเพื่อนๆในกลุ่มนะครับเมื่อกี้ก็ไปบอกแล้วเพื่อนภาคแรกแม่งแข็งจัดนะให้แบบว่าให้ทุกคนเลี่ยงนะเลี่ยงได้เลี่ยงช่วงเวลานี้ ประมาณบ่ายสามครับเพื่อนครับ ดูกันนะเพื่อนไหวไหมหายไปแล้วหกร้อยกูได้อยู่เพื่อนมีทรงอยู่เพื่อนมีทรงอยู่เพื่อนทรงแดกครับเพื่อนทรงแบบนี้แดกชัวร์เพื่อนครับแม่งภายใต้เสียงหัวเราะมีน้ำตาซ่ออยู่เฮ้ยดอกนี้มาเจ็ดสองเปิดเทอร์โบไปเปียบกูขอเปียบหน่อยเพื่อน scatter มาให้กูเปียบหน่อยเปียบไปทีเพื่อนโอ้ยมาไหมเพื่อนมายังมายังมายังเพื่อนโอ้สวย โอ้ยขอเคี้ยวแบบเต็มคำได้ไหมเพื่อน scatter ลงมาให้เออกูขอร้องเพื่อนแบบว่าจะได้แบบว่ากินเต็มข้อรอบเต็มแข้งอ่ะ จัดไปเต็มคำอ่ะเพื่อนอิ่มๆเลยอ่ะ โอ้โหแม่งอย่างไวเลยครับเพื่อนครับ แม่งดูดจังวะเพื่อน คือทรงมึงไม่ดีเลยอะเพื่อนตอนเนี้ย อุ้ยแม่งเบ้าล้วนเพื่อน bet ยี่สิบไม่น่าไหวละ กูไป bet สามสิบเลยแล้วกันแม่ง bet ยี่สิบแม่งเกลือมาก ขอขยับ bet ขึ้นหน่อยแล้วกันเพื่อนได้ลุ้น ให้ได้ลุ้นเพิ่ม เหลือห้าร้อยสุดท้ายแล้วเพื่อนแม่งโอ้โหหนักกว่าภาคแรกอีกภาคแรกยังพอมีแตกนี่ภาคสองแม่งดูดอย่างเดียวเลยครับ โอเคแม่งว่าวหมด โอ้แม่งคือแม่งจ่ายเบามากคือเบาทุกดอกอะเพื่อน เอาแล้วกู หมดครับเพื่อนครับแบบนี้แม่งดูดดูดดูดหมดเลย โอ้โหเพื่อน หนักๆเลยครับผม เอ้ยเพื่อนเออ กูได้เข้าโอ้ยเหลือร้อยสุดท้ายเนี่ยมาได้ไงวะเนี่ย กูขอกูขอ คือคือคือขอเลยเนี่ยโอ้ยเหลือร้อยสุดท้ายแม่งกูเกือบแบบว่าหน้าซึมไปแล้ว เอ้ยได้เคี้ยวอยู่ได้เคี้ยวอยู่เพื่อน ตรงนี้ขอแจ้งหน่อยเพื่อน โอเคมาดิเพื่อน เต็มข้อเต็มข้อเต็มข้อเพื่อน เต็มข้อเต็มข้อเพื่อนเต็มข้อเต็มข้อไอ้ตัวเนี้ยเออ รอด ความรู้สึกเหมือนจะรอด เหลือร้อยสุดท้ายครับเพื่อนครับแม่งมา โอเคแม่ง รู้สึกโล่งใจเลยว่ะแม่งได้เข้าแม่งเอ้ยเกือบไม่รอดเลยเพื่อนครับ มีทรงไหมมีลายไหมเพื่อน ขอดีๆเพื่อนขอแน่นๆจุกๆขอเคี้ยวเต็มคำเพื่อนขอเคี้ยวเต็มคำ ขอเปียบหน่อยเพื่อนขอเปียบหน่อย ขอเปียบหน่อยเพื่อนอย่าว่าหมดกูขอร้องเพื่อนเออ มามามามีทรงเพื่อนแบบนี้โอเคมาสี่ร้อยสามสองเพื่อนขอเปียบ เอาอีก อย่าว่าวอย่าว่าวอย่าว่าวเพื่อนอย่าว่าวอย่าว่าวเพื่อน เพื่อนอย่าว่าวอื้อ แมงว่าวล้วนเพื่อนตรงนี้ขอแน่นๆจุกๆเต็มคำเต็มคำเพื่อนแปดร้อยสิบเพื่อนขอเต็มคำเต็มคำอีกทีนึงเออเปียบเพื่อนเปียบแบบนี้เปียบแบบนี้เปียบเปียบเพื่อนมาอีกห้าร้อยสิบเพื่อนเปียบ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 เออไหลไปเพื่อนไหลไปเพื่อนเออ แตกเพื่อนครับแตก อุ้ยตอนนี้แม่งมีสี่พันครับเพื่อนครับกำไรสองพันจากทุนที่เอามา เบ็ดสามสิบนี้ก็แตกมาร้อยเท่าแล้วครับเพื่อนครับ โอ้โหแม่งสุดท้ายดอกนี้แถมแถมเพื่อนมา ขอ combo เหมือนเมื่อกี้เพื่อนขอตะกี้เลยแบบขอ combo เหมือนตะกี้เพื่อนอีกหน่อย อื้อ ขอเลิก กูเลิก สามพันเก้าครับแตกรอบนี้เฮ้ยเพื่อนยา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 พอแล้วพอแล้วพอแล้ว กำไรสองพันครับทุกคนครับเพื่อนครับ ภาคแรกดูนะภาคสองมาดีครับผมช่วงเวลาตอนนี้ประมาณบ่ายสามสิบเออช่วงเวลาบ่ายสามนี่เดี๋ยวบอกในกลุ่มครับว่ามันมันแจกแตกดีนะเพื่อนนะ โอเคใครอยากเข้ากลุ่มเล่นเอาไปดูกันใต้คอมเมนต์นะเพื่อนนะเข้าฟรีกลุ่มพูดคุยของเรา ไว้ไปแชร์กัน แล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะเพื่อนนะขอสำหรับคลิปนี้นี่ขอสักอ่าหกสิบไลค์เพื่อนครับ ได้ไหมทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนนะเอาออกก่อนเพื่อน ได้คืนมาเมื่อกี้โดนภาคแรกไปอันนี้ได้คืนมาละ เกือบไม่รอดเหลือร้อยสุดท้ายแม่งแตกให้โคตรฟุกเลยเพื่อน โอ้โหดวงอย่างดีเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเพื่อนบ๊ายบาย ฟิน